สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมวาเลนไทน์นะครับกับรายการปรัชญาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมรายการที่ผมจะมานำเสนอเรื่องราวแนวคิดทางปรัชญาให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับผมโดยในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องของประสบการณ์นิยมกันนะครับผม โดยก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะขอกล่าวก่อนว่า รายการนี้เนี่ยก็เป็นรายการที่ผมได้ทำการสรุปเนื้อหาจากที่ได้เรียนมาตลอดหลากหลายสัปดาห์นะครับผม มานำเสนอให้ทุกท่านได้เข้าใจกันแบบสั้นๆแบบเข้าใจง่ายๆนะครับผมทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่าทุกอย่างที่อยู่ในที่ผมได้เรียนมาในคลาสเรียนตลอดหลายชั่วโมงเนี่ยในคลิปคลิปนี้ได้จบพร้อมกันคลิปก็คงจะยาวมากเป็นสิบกว่าชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็ผมเองก็เป็นนักศึกษาที่ได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้มาแล้วก็อยากจะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ทำให้อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่อาจจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมานำเสนอเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางคอมเมนต์ด้านใต้นี้เพื่อส่งเสริมให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความรักในความรู้ไปพร้อมกันยิ่งวันยิ่งมากขึ้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับผม อ่าครับผมมาพูดถึงเรื่องของความเป็นมากันก่อนนะครับโดยเรื่องของประสบการณ์นิยมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในในหลักวิชาของญาณวิทยาหรือ epistemology นะครับผมซึ่งญาณวิทยาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างญาณวิทยาเนี่ยเป็นการศึกษาความรู้ความเข้าใจนะครับกระบวนการการเรียนรู้หรือวิธีการเข้าถึงความรู้นั่นเองนะครับโดยก็จะมีหลากหลายกลุ่มหลากหลายลัทธิทางปรัชญาที่เขาก็เชื่อว่าวิธีการนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงความรู้ได้แบบนั้นแบบนี้นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงลัทธิหรือแนวคิดทางปรัชญาที่สำคัญนะครับที่เขาเชื่อว่าประสบการณ์เนี่ยสามารถทำให้เราเข้าถึงความรู้ได้ กลุ่มประสบการณ์นิยมหรือ Empiricism เนี่ยโดยกลุ่มนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าเราทุกคนมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงความจริงได้ หรือวิธีการเข้าถึงความจริงเนี่ยมีเพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งก็คือผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรานะครับหรือผ่านทางการมีประสบการณ์กับสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองโดยเขาเนี่ยเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถเข้าถึงความจริงได้ผ่านทางประสาทสัมผัสของเราหรืออาจพูดได้ว่าความจริงเนี่ยปรากฏออกมาผ่านทางประสาทสัมผัสของเรานั่นเองนะครับ Sense is reality by representative นะครับมีแนวคิดที่ว่าความรู้เนี่ยสำหรับประสบการณ์นิยมแล้วเนี่ยอยู่ในขอบเขตของประสบการณ์ผ่านทางประสาทสัมผัสแต่เพียงเท่านั้นสิ่งที่ยืนยันว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นความจริงเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของประสาทสัมผัสได้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่เป็นความรู้นะครับหรือถ้าเราแสดงความรู้ออกมาหรือถ้ามีความรู้อะไรที่ออกมาแล้วความรู้เนี่ยไม่สามารถมีประสบการณ์ร่วมได้ ก็จะถือแค่ว่าความรู้นั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นเท่านั้นด้วยนะครับ โดยเขาเนี่ยยังเชื่ออีกว่ามนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นได้เนี่ยล้วนเป็นประสบการณ์ของเราทั้งสิ้นนะครับผม และมนุษย์นี้เนี่ยก็สะสมประสบการณ์เหล่านั้นตั้งแต่วัยเด็กจนเติบโตขึ้นมาในปัจจุบันนะครับ และประสบการณ์ความรู้ที่เรามีเนี่ยมันไม่ได้มีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับผม จนอาจจะพูดได้ว่ากลุ่มของประโยชน์นิยมเนี่ย ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะครับผม สิ่งที่มันติดตัวมากับเราตั้งแต่ก่อนเราเกิดเนี่ยสิ่งนี้นะครับ ประโยชน์นิยมเนี่ยจะไม่ได้เชื่อแบบนั้นนะครับ โดยความคิดที่เรามีในในตัวเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากสมองเราข้างในนะครับผมที่แบบคิดออกมาได้เนาะแต่มันเกิดจากประสบการณ์ที่เราได้เก็บรวบรวมจากสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเรื่อยๆรวบรวมจนมาอยู่ในความคิดของเรา ซึ่งเราเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าความทรงจำนั่นเองนะครับโดยแนวคิดของประสบการณ์นิยมเนี่ยก็มีนักปรัชญาที่สำคัญหลายท่านที่ได้เห็นด้วยกับประสบการณ์นี้นะครับผม โดยเริ่มต้นจากนักปรัชญาที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิประสบการณ์นิยมนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือจอห์นล็อกนั่นเองนะครับผม เขาเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อแรกเกิดมาเนี่ยเป็นเหมือนกับกระดานดำอ่ากระดานดำนะครับผม หรือว่าทาบูลาลาซานะครับผม ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นเหมือนกระดานดำที่ขาวสะอาดนะครับผมไม่มีอะไรถูกขีดเขียนลงไปเลย แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยกระดานดำนี้เนี่ยก็ค่อยๆถูกขีดเขียนลงไปมากขึ้นนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ถูกขีดเขียนไปเนี่ยก็คือประสบการณ์ของเรานั่นเองนะครับ และยังมีนักปรัชญาอีกท่านหนึ่งที่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับผม ชื่อของเขาก็คือเดวิดฮูมนะครับผม ถึงขั้นบอกเลยว่าความคิดของเรานี้ที่มีอยู่นี้เนี่ยเป็นแค่ความคิดเท่านั้น เป็นเรื่องของความสับสนความปลอมที่มีมาก่อนหน้าเราเท่านั้นนะครับผม สิ่งที่เราต้องเชื่อเนี่ยก็คือเชื่อจากสิ่งที่เรามีประสบการณ์ด้วยเท่านั้นนะครับผม อย่าเชื่อความคิดของเราที่มันคิดขึ้นมาเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราคิดเนี่ยก็ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกนะครับ แต่เราต้องใช้ประสบการณ์ช่วยด้วย โดยประสบการณ์ที่เราได้รับมาจากประสาทสัมผัสนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราสังเกตนะครับผม แนวคิดประสบการณ์นิยมเนี่ยผมเชื่อว่าก็สามารถเห็นได้อย่างมากในปัจจุบันนะครับผม เป็นพิเศษยิ่งในปัจจุบันนี้ที่เรามีเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ในการทดลองพิสูจน์ความจริงต่างๆ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนแนวคิดของประสบการณ์นิยม ที่ว่าเราต้องพิสูจน์สิ่งสิ่งนั้นก่อน เราถึงจะเชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นความจริงหรือไม่จริง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องราวของ เรื่องของผีเรื่องของวิญญาณเนาะ โดยเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเชื่อว่าไม่มีผีนะครับผมไม่มีเรื่องของวิญญาณ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะจับต้องได้ ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ ไม่สามารถมีประสบการณ์ร่วมได้ เขาก็เลยไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับผม แนวคิดของประสบการณ์นิยมนี้เนี่ยยังทำให้เราสามารถมองต่อได้นะครับ ที่ว่าคนเราเนี่ยไม่ได้มีพรสวรรค์มาตั้งแต่กำเนิดนะครับผม แต่เป็นสิ่งที่เราฝึกฝน สิ่งที่เรามีประสบการณ์ร่วมด้วยนะครับผม หรืออาจจะพูดได้ว่านักกีฬาหรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย เขาเองก็ไม่ได้มีพรสวรรค์นะครับ แต่ว่าเขา มีประสบการณ์ผ่านทางการฝึกฝนอย่างหนัก การเรียนรู้อย่างหนักจนเขาประสบความสำเร็จจนเขาสามารถคว้ารางวัลคว้าเหรียญต่างๆมาได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่สามารถอธิบายได้ในแง่มุมของประสบการณ์นิยมนะครับ โดยจุดสังเกตนะครับผมของแนวคิดประสบการณ์นิยมนี้เนี่ยพูดมาขนาดนี้แล้วก็ใช่ว่าจะไม่มีจุดสังเกตเลยนะครับ จุดสังเกตของแนวคิดของประสบการณ์นิยมนี้เนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยจะเชื่อได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เรามีประสบการณ์ด้วยตรงหน้าเราเนี่ยผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยเป็นความจริง อ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมติท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินภาพยนตร์ชื่อดังนะครับที่มีที่ก็สอดแทรกแนวคิดปรัชญามากมายนะครับ อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง The Matrix นะครับผม จะมีฉากหนึ่งนะครับที่มอร์เฟียสเนี่ยได้พานีโอเข้าไปยังในโลกเสมือนจริงนะครับผมที่นั่นเนี่ยมีทีวีตั้งอยู่นะครับ แล้วก็มีโซฟา มีอะไรตั้งอยู่ทีนี้มอร์เฟียสเนี่ยก็ได้ถามกับตัวละครเอกนะครับ เป็นพระเอกของเรื่องก็คือนีโอนะครับว่า สิ่งที่เราสัมผัสได้เนี่ยโต๊ะก็ดีเก้าอี้ก็ดีเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่า มันเป็นความจริงเพราะว่าเราสัมผัสมันได้ จริงๆเหรอ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดที่เราสัมผัสได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์เนี่ยได้ทำการ generate ขึ้นมาได้ทำการประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นข้อมูลให้กับเรา อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวคิดที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดของประสบการณ์นิยมว่ามีจุดสังเกตนะครับผมว่าสิ่งที่มองเห็นได้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริงนะครับผม หรือยกตัวอย่างเช่นในสมัยนี้นะครับผมเรื่องของแว่น วี อาร์ นะครับผมซึ่งก็มี หลายแบรนด์ทำมากขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับผมราคาก็ถูกลงผมก็ถ้าก็อยากซื้อมาใช้เหมือนกันนะครับผมแต่นั่นไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ หลักการก็คือว่าแว่น วี อาร์ เนี่ยพอเราสวมใส่มันแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไปอยู่ในโลกที่แฟนตาซีโลกแห่งคอมพิวเตอร์โลกที่สวยงามเสมือนจริง เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยมันเป็นความจริง ทางทางที่เราเนี่ยก็มีตาเราก็มองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันก็ควรจะเป็นความจริงไม่ใช่เหรอ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นจุดสังเกตของแนวคิดประสบการณ์นิยมนะครับผมที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยผ่านทางแว่น วี อาร์ เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นความจริงเสมอไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการปรัชญา หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี ที่สามนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาด ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องของประสบการณ์นิยม หรือในชีวิตของท่านเนี่ยมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับประสบการณ์นิยมที่ต้องตัดสินใจหรือว่าต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ใช้ประสบการณ์ในการตัดสินใจเป็นพิเศษไหม สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันมาแลกเปลี่ยนได้ทางด้านใต้นี้ได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของคลิปนี้ด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้ทุกท่านมีความรักในความรู้และมีปรัชญาในการใช้ชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ